สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มาพบกับเจนนี่อีกเช่นเคยนะคะ เจนนี่ก็อยู่ที่หน้าเว็บของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Arena เช่นเคยค่ะ สำหรับเว็บของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Arena นะคะ มีให้เลือกเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ระบบฝากถอนรวดเร็วทันใจ รับรอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนนี่จะมาแนะนำวิธีการแทงบอลสเต็ปนะคะ กดเข้าไปคำว่าบอลสเต็ป นี่คือหน้าแทงนะคะเจนนี่จะมาแทงบอลที่ยังไม่ได้แข่งนะคะ ก็คือจะเป็นสีเทา ให้เราเลือกแทงได้เลย สำหรับบอลสเต็ปต้องแทงสองคู่ขึ้นไป สูงสุดอยู่ที่สิบสองคู่เลยจ้า วันนี้เจนนี่จะมาแทงอยู่ที่สี่คู่ มาเลยค่ะ จะมาแทงอยู่ที่เวลาเที่ยงสามสิบนะคะ เที่ยงคืน เจนนี่จะลงแทงหลังเที่ยงคืนนะคะ สี่คู่ พรุ่งนี้รอลุ้นผลได้เลยค่ะ ส่วนคนไหนที่แทงไม่เป็นนะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ เพราะว่าวิธีการแทงบอลสเต็ปมันไม่ยากเลยนะคะ แทงแบบง่ายๆไปเลยจ้ะ มานะคะ คู่แรก ใส่ไปเลย ให้กดตรงที่ค่าน้ำนะคะ ค่าน้ำจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่คงที่ค่ะ ต้องรอให้น้ำคงที่ก่อนนะคะ กดเข้าไปเลย คู่แรก คู่นี้นะคะ กดเข้าไปเลย หนึ่งคู่ แล้วก็มาดูข้างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมาแล้วหนึ่งคู่ แล้วก็ให้กดไปอีกสามคู่ คู่ต่อไป เข้าไปเลยจ้า อันนี้คือจะขึ้นมาสองคู่นะคะ ให้ใส่ราคาที่เราต้องการแทง แต่ว่าเจนนี่จะแทงอยู่ที่สี่คู่ ให้เรากดเพิ่มเข้าไปอีกสองคู่ อ่ะ กดเข้าไปอีกสองคู่นะคะ สามคู่ สี่คู่นะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการแทง ตอนนี้ค่าน้ำจะอยู่ที่ สิบสองจุดหกสอง ให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการแทง เจนนี่จะแทงอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ให้กดตกลงนะคะ แล้วก็ลุ้นผลอีกทีคือพรุ่งนี้เช้าเลยจ้า กดตกลงนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ถ้าเราจะเช็คว่าเราแทงคู่ไหนไปบ้างนะคะ รู้นะคะว่าตอนนี้เราแทงคู่ไหนไปแล้วบ้างให้กดที่คำว่ายอดเล่นค้างนะคะ แล้วก็มาที่สเต็ปนี่ค่ะ แล้วก็ดูนะคะกำลังแข่งขันมันจะขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูผลอีกทีคือพรุ่งนี้เช้า ไม่ยากใช่ไหมคะวิธีการแทงบอลสเต็ปแต่ต้องแทงสองคู่ขึ้นไปนะคะ สูงสุดอยู่ที่สิบสองคู่สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ แอดเข้ามาเลยค่ะ แอดเฮงแปดแปด จะมีกิจกรรมให้ร่วมอีกเยอะแยะมากนะมายเลยนะคะสำหรับฟุตบอลจะมีทายดวงตา ทายนักเตะนะคะ แล้วก็จะมีทาย ทายเลขหุ้นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แอดเข้ามาเลยนะคะ แอดเฮงแปดแปด อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ สมัครเข้ามาสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดมินรอบริการลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้เจนนี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ